ค่ะตอนนี้ก็ขับมาถึงอุทยานแห่งชาติดอยภูคาแล้วนะ ก็ก่อนเข้าเขาจะมีจุดลงทะเบียนแล้วก็จ่ายเงินเนาะ ซึ่งจ่ายเงินเสร็จก็จะได้มาเป็นบัตรแบบนี้เนาะ ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ 40 บาท แล้วก็ค่ารถยนต์อีก 30 บาทนะคะ ก็รวมทั้งหมด 2 คนกับรถ 1 คันก็ 110 บาทนะคะงั้นก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้เรามาถึงจุดที่
ถนนสูงมาก
แวะสอบถามบริการนักท่องเที่ยวนะ คือจริงๆที่เนี่ย จริงๆเขานิยมมาแบบมากางเต็นท์มานอนพักกันเขาก็จะมีจุดกางเต็นท์มีบ้านพักเป็นบ้านหลายแบบมีบ้านเกวียนบ้านอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้มาพักคือเราอ่ะแค่แบบแวะมาชมวิวเฉยๆก็เพราะฉะนั้นเราก็จะขับไปตามทางที่จะแบบไปทางจุดกางเต็นท์บ้านพักอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นวิวสวยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวแวะถ่ายรูป ก็ประมาณนี้แล้วก็เหมือนมันก็จะวนออกมาเป็นวงกลมนิดนึงก็คือสุดท้ายก็จะไปออกอีกทางหนึ่งนะคะงั้นก็เดี๋ยวไปตรงจุดกางเต็นท์ก่อนเขาบอกว่ามันเป็นชื่อลานชมเดือนเนาะก็ ถ้าชื่อแบบนี้แสดงว่าต้องมากลางคืนแล้วก็มาดูดาวเนาะแต่ว่าเรามากลางวันแดดจ้ามากนะจ๊ะก็เดี๋ยวไปดูกัน ทางชันมากจ้า
เนี่ยถ้ามานี่พญาเสือโคร่งก็มีหลายต้นอยู่เลย
โอ้ยบ้านแล้ว เดี๋ยวมันจะฟูบูมแล้วก็เลยแบบ
บางที่มันก็ฟูบูมไปแล้วนะ
มันเราไม่ได้ไปไง นี่นะคะพญาเสือโคร่งกำลังบานนะจ๊ะแล้วก็โซนเนี้ยจะเป็นโซนบ้านเกวียนนะคะ ก็ ใครสนใจก็มาพักได้นะจริงๆเขามีจุดกางเต็นท์ด้วยนะ อันนี้เป็นจุดศาลาชมวิวนะคะ ก็จะเห็นต้นไม้มี พญาเสือโคร่งที่กำลังบานจ้า เป็นศาลาชมวิวจริงๆเพราะว่า วิวสวยมาก ว้าวอากาศดีด้วย เป็นวิวภูเขาต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นในศาลาชมวิวนะคะก็จะมีดอก นางพญาเสือโคร่งที่กำลังบานนะคะก็ถ้ามาช้ากว่านี้สักแบบอาทิตย์สองอาทิตย์มันน่าจะฟูบูมแล้วอะ แต่ต้นเนี้ยสวยมาก ทีเนี้ยเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราจะไปลานดูดาวใช่ปะก็คือสุดท้ายไม่ได้ไปนะเพราะว่ามันต้องเหมือนมีความตั้งใจนิดนึงคือเหมือนมันต้องเลี้ยวแล้วก็ขึ้นเขาไปอ่ะก็เลยแบบงั้นไม่ไปดีกว่าต้องมีความตั้งใจ ก็เลยขับตรงมาอะไรเงี้ยก็เลยมาเจอศาลาชมวิวซึ่งจริงๆตรงเนี้ยวิวสวยมากแล้วก็อากาศดีมากตอนเนี้ยคนก็ไม่มีด้วยนะคะก็ใครสนใจก็อย่าลืมแวะมานะสวยมากเลย นี่นะคะนี่เป็นต้นชมพูภูคาที่ยังไม่ออกดอกนะ จากที่อ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าจะออกประมาณเดือนกุมภานะคะ ก็ มันโกรธนิดนึงแต่เมื่อกี้ตรงทางเข้าอ่ะมันมีอันนึงที่ออกแล้วมันจะเหมือนเป็นช่อลงมาเนาะเดี๋ยวแปะรูปให้ดู ก็จริงๆถ้ามากุมภาตรงเนี้ยก็น่าจะแบบฟูบูมก็น่าจะสวยมากนะคะแต่ว่าใครมาช่วงเนี้ยก็ได้แบบนางพญาเสือโคร่งที่กำลังบานนะจ๊ะ ไม่ผิดหวังค่ะ เราขับมาเรื่อยๆก็จะมีโซนบ้านพักอีกแล้วนะคะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ทางเพจเนาะเขาจองได้ในเว็บเขาจะมีเว็บของเขาเลยอะ อันนี้เป็นทางขึ้นไปลานดูเดือนนะคะก็ถ้ามาก็คือขับขึ้นไปข้างบนมันก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะ ก็สำหรับดอยภูคาก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วก็สรุปของภูคานะก็คือเราว่าก็ถ้าใครมีเวลาอะไรเงี้ยแวะมาก็ดีนะแต่ว่าเรามาเร็วไปหน่อยคือถ้ามาเช้านี้สักอาทิตย์หนึ่งอะเราว่ามันจะสวยกว่านี้เพราะว่าดอกนางพญาเสือโคร่งเหมือนกำลังบานอยู่ เหมือนกำลังบานแต่ยังแบบไม่ได้ฟูลบูมอ่ะต้องอีกนิดนึงแล้วก็ถ้าใครไม่มาช่วงมกราเนาะก็มากุมภาได้นะคะมาดูดอกชมพูภูคาที่จะบานเดือนกุมภาพันธ์นะคะ งั้น เดี๋ยวเราไปต่อ